เจ้าลูกแกผู้เสียสละ เจ้าจะได้รับร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของพวกเรา มันได้เริ่มขึ้นแล้ว เมื่อถึงรุ่งอรุณ เจ้าก็จะเข้าสู่พันธสัญญาเชกเช่นเดียวกับเรา จงได้รับพรศักดิ์สิทธิ์จากข้า ตลอดกาล
คอนโดวันถึงรูส ได้ยินผมไหม
คอนโดวันเหรอ สัญญาณของนายหายไปสามชั่วโมงเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ ผมไม่เป็นไร จะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
เรื่องโบสถ์ล่ะ
ผมกำลังหาของที่ดูคล้ายกุญแจอยู่
รับทราบ ดีใจที่นายไม่เป็นไร รูสเลิกกัน
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงกันทุกคนทุกท่านเลยกลับมาอีกแล้วครับกับ Resident Evil สี่ part ที่ ที่เท่าไหร่แล้ววะ part ที่สี่ครับโอเค ลุยกันต่อเลย หลังจากสู้กับปลาดุกยักษ์แล้วเราก็มาโผล่ที่ท่าเรือ
อะไรวะนั่น
กระท่อมท่าเรือแล้วกัน และนี่ก็เป็นตอนกลางคืนครับไอ้เจ้าพวกนี้ก็จะ หัวงอกเป็นถั่วงอกพันธุ์ใหม่ เราก็จะเด็ดหัวมันเฮ้ยเฮ้ย เด็ดหัวมันครับ เฮ้ยอึดนะเนี่ย ไรเฟิลนัดเดียวไม่แตกเนี่ย มาอีกก็โดนอีก หวดเข้าไปงอกไหม เอ้ยตัวนี้ไอตัวนี้งอกนี่หว่า จัดมา
ไอ้พวกเวรตะไลเอ้ย
ไรเฟิล ปืนพกปืนพกจ่ายเข้าไปจ่ายเข้าไป อุ้ยอึดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกว่าจะอึดกว่าตอนกลางวันพอสมควรนะครับ
อะไรวะเนี่ย
เดินหน้าต่อเข้าถ้ำแล้วก็มุดไปเจอกับ แท่นบูชายันอะไรสักอย่าง
ท่านบูชางั้นเหรอ
จากนั้นครับเราก็ล่องเรือหาลักมา เพื่อที่จะเอา key item สองชิ้นไปวางแต่ก่อนหน้านั้นขอแวะนอกลู่นอกทางแป๊บหนึ่ง มาเลยลุง จัดไปดิเอ้าเสียบ แจ่มแมว ยังมีอีก มามา เตะ ไม่ตายผมจิ้มนะจิ้มนะอ้าวเสียบได้อีก จากนั้นก็ใช้กุญแจครับ ดอกดีดอกเดิม ไขมาแล้วไม่รู้กี่ประตู และเราก็เข้ามาเจอสิ่งนี้ครับ นักปีนเขาที่หายไปตอนแรกที่ตำรวจสองคนตอนที่มาส่งเราอ่ะ เขาบอกไว้เขาว่าอย่างนั้นนะ โอ้โห สภาพนี่
ทำบ้าอะไรกันเนี่ย
แซ่บเลย ซอยจุเด็ดๆ ทำใจลำบากเหมือนกันครับ เจอแบบนี้ ไอ้พวกชาวบ้านนี่มันโหดร้ายและทารุณจริงๆ แต่ว่าเราก็ อ้าว ไอโบ ไอโบเวลากลางคืนนี่เขาก็จะ awakening ครับ
ลอยเราก็เล่นใช่ไหมเนี่ย
awakening จัดลูกซองไปครับ จะว่าแต่ชาวบ้านโหดก็ไม่ได้นะ ไอเรานี่ก็โหดเช่นกันครับ เตะคอพับมาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้ว พอขึ้นมาข้างบนนี่เขาก็จะวิ่งหนีกันไปครับ กลับมาก่อน ไม่เป็นไร เล่นซ่อนแอบอย่างนี้เดี๋ยวเราจัดให้ครับ เพราะเรามีปืนไรเฟิล โอเคข้างล่างเคลียร์ อยู่แถวอันแน่ ขยับหน่อยสิ แอบสมิธเชียนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับแห้ง มาเลย เพื่อความปลอดภัยครับ เราจะอยู่ข้างบนเนี่ยครับ โอ้โห ไปหลบอยู่ข้างบ้าน ไม่รอด เฮ้ย โดนหรอวะ นี่จะโดนแน่นอน อ้าว ลุงเห็นอีก เข้ามาเลย รีโหลดสักหน่อย ปืนพกนี่แหละ เด็ดสุดละ ปืนพระเอกรู้จักไหมลุง หวดเข้าไป
ไปตายซะ
อย่าเพิ่งขึ้นมานะ อ้าว เฮ้ย ลุงคนนั้นเพิ่งตื่นตัวเนี่ย ว่าเพื่อนกูโดนเตะกูยอมไม่ได้ ต้องมาแล้ว ต้องมาเลย โอ้ย ไม่โดน เอาไป จ่ายเข้าไป
ให้ฉันได้พักสักที
ทีละเม็ดสองเม็ด อ้าว ถั่วงอกพันใหม่ ไอ้เจ้าพวกนี้นี่ตอนกลางคืนนี่อึดขึ้นนะ โดนหลายเม็ดอยู่เหมือนกันนะ อ้าว หงายท้องลงไปแล้ว มี fall damage ไหม มีแต่แต่ก็ไม่ตายครับโอเค เคลียร์นะ อ้าว ไม่เคลียร์ เฮ้ย มีหมา Awakening ตัวหนึ่ง จัดไป ซ้ำ โครงการคุณเซเราซ้ำยังอยู่ครับ และจะใช้ไปยันจบเกม หลังจากเคลียร์ตรงพื้นที่ตรงนั้นแล้ว เราก็เข้าสู่เนื้อเรื่องหลักครับ มาหา เลยอีก โอ้ย ใส่เกียร์ถอย ใส่เกียร์ถอยก่อน เข้าสู่เส้นทางหลักครับ เพื่อมาหา key item สองชิ้นเหมือนเดิม รหัสก็ไม่ยากครับ คอยสังเกตสังกาเอาตาม ผนังถ้ำนี่แหละ มันจะพ่นสีเอาไว้ อันไหนวะ อันนี้โอเค นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องการ ได้มาแล้วหนึ่งหัว หลังจากนั้นก็ไปต่อเลยครับ เพื่อที่จะหาอีกหนึ่งหัว อยู่ที่ตรงนี้ โดดขึ้นไป เจอกับลุงซะแล้ว เจอกับลุงก็จัดลุงซะหน่อยสิ งอกไหม
ไปตายซะ
ไม่งอกเอ้ยงอกเว้ย อย่าเพิ่งงอก มันเปลืองกระสุนครับลุง เฮ้ย เฮ้ย เอาสิ ก็มาสิ งอกไหมวะ งอกเว้ย
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
โอ้ม ไม่โยนให้โดนเพื่อนหน่อยวะ จะได้ทุ่นกระสุนมาหน่อย
มีอีกไหม
ไม่เป็นไร โอเค แห้งแล้ว โอ้โห นี่ก็ขยันเคลี้ยงเหลือเกิน ขยันนักใช่ไหม เดี๋ยวเราจัดให้ เฮ้ย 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 cursor มันล็อกตัวเนี้ย จะยิงระเบิด
โถ่เว้ย
โอ้ย ไม่ทัน ตูม ต้องค่อยๆครับ ใจเย็นๆ ไม่งั้นเจ็บตัวแน่นอน เรา เอ้ย จุดไม่ได้ มันหล่นจากมือเฉย ไม่เป็นไร ถอดเข้าไป เฮ้ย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  ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี
มากันไม่หยุดสักที
เรียบร้อย เอาสิ ก็มาสิ รู้จักไหม skill เซกิโลปัดป้องอะฮะ เสียบ อบอุ่นร่างกายกันหน่อยครับลุง ต้อนรับกันไม่หยุดหย่อนเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย จะอบอุ่นร่างกายให้ลุงกันซะหน่อย เฮ้ย ไม่โดน โอเค หลังมาครับ หวดเข้าไป ไปดูลุงสิ โอ้ย กว่าจะตายยุรญาตเหลือเกินครับ อ้าว หันหลังอย่างนี้ก็ โดนนะเด ยิงขา โอ้ย ยิงขาถึงชีวิตเลย โอเค อ้าว ลุงคนนี้ ย่อให้ผมก็โดนสิครับ หัวเม่งเหรอ หัวเม่งหงายท้องไปโอ้ย โอ้ย เจ็บนะ แสบอยู่นะ แสบอยู่นะ อืม มาเฉาะหลังเราซะได้ อ้าว ลุงนี่ก็มานะเหลือเกิน อ้าว โอเค โอเค หมดแล้วครับ เหมือนเดิมครับ สังเกตสัญลักษณ์ตามผนังถ้ำแล้วก็มากดครับ อ้าว ไม่ใช่อันนี้เหรอ นี่ ของจริงต้องแบบนี้ โอเค หัวสุดท้ายได้แล้วครับ โอเคครับ ได้ key item ครบแล้วก็ไป แต่ว่าลุงเนี่ยมายืนแอบทำไม แอบทำไม คุณลุง เฮ้ย ชักกระตุกว่ะ เสียบ อือหือ เตะเข้าไป ก้านคอ เฮ้ย มีหลังด้วย ถือพลั่วมาเลยอะลุง หงายท้องครับ จัดไปดิ จัดไป มาอีกสอง ไม่เอา อันนี้ดีกว่า ระเบิดเราเยอะอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย มันเขวี้ยงอะไรมาเมื่อกี้ ขวดเหรอ ค่อยๆหยอด โอ้โห headshot สวยครับ critical shot ลุงย่อหน่อย ย่อหน่อย อ้าว เผาตัวเองไปซะแล้ว เอ้า แตกแต่งอก ถ้างอกทุกตัวพร้อมกันนี่น่าจะวุ่นวายพอสมควรเลยครับ ตอนนี้ก็งอก เอาไง เอาไง เฮ้ยเฮ้ยนี่ดีกว่า โดนไหม เอาโดน โดนนะโดนแต่ไม่ตายใช่ไหม นั่นไง ซ้ำอีกสักหน่อยครับ อีกที อุ๊ย อึดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นก็มาที่นี่ครับ แท่นบูชา เพื่อที่จะเอาหัว สองหัวมาใส่
สัญลักษณ์เหมือนกับที่โบสถ์เลย
จัดไปครับหัวแรก หัวที่สอง ได้มาแล้ว กุญแจโบสถ์ อ้าว มือถือเข้า
คอนโดวันถึงรูส ผมเจอกุญแจโบสถ์แล้ว
รับทราบ รีบไปช่วยเบบี้อีเกิลได้แล้ว
ได้เลย ไว้คุยกันทีหลัง ผมกำลังจะเข้าไป คอนโดวันเลิกกัน
มุ่งหน้าไปยังโบสถ์ โอเค จัดไป แล้วก็กลับมาครับ เพื่อที่จะไปที่โบสถ์ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเจอกับเจ้า เจ้านั่นน่ะแหละ
ให้ตายสิ
มันสวดมนต์อะไรของมันวะ
พระเจ้า โว้ ให้ตายแกมันตัวใหญ่เป็นบ้าเลยวะ
เปิดก่อนได้เปรียบ ยิงเข้าไป รัวๆเลย เฮ้ย มันพงกหัว มันเจ็บบ้างไหมวะน่ะ อย่าพึ่งนะ กวาดของกันครับจังหวะนี้ ยังขี้งก อ้าวเอ็งยกข้าก็ออกกันเลย
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนหรอกแค่นี้ยังจิ๊บจิ๊บ เดี๋ยวหาจังหวะก่อนวิ่งไปก่อนเฮ้ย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 โอ้ยเกือบเตะปิวแล้วไงเรา อื้อหือกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกนะเนี่ย
แกก็มีปรสิตด้วยเหรอ
จัดมาดิเฮ้ยโอ้โหนึกว่ากด X โอ้ย อุ้ยดอกเดียวนี่ตึงเลย พอแล้วนะ โดนแค่ดอกเดียวพอนะ เสร็จแล้วละ จัดไป อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ภาพเป็นอะไร โอเคไม่เป็นไร โดนลงมาแล้ว เจ็บอยู่นะน่า แลกกันไปแลกเลือดกันไปครับ อ้าวไอโบที่เราช่วยไว้นี่ว่า เยี่ยมมาก
เฮ้ย
บุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระ
นั่นหมาตัวนั้นนี่
ตักตูมเฮ้ยสะเทือนอยู่กันนี่ว่า เออไปหาหมานู่นอย่ามาหาเรา
นั่นแกอยากช่วยเหรอ แกช่วยได้นะ
จังหวะนี้ครับหมาเบี่ยงเบนความสนใจเรากวาดของเลย อ้าววิ่งมาแล้วยิงหัวเข่ายิงลูกสะบ้าเข้าไปเป็นไง เจ็บมั้งไหม โอ้ยรื้อบ้านกูแก ไม่โดนครับเหมือนเดิม ลูกซองได้ไหม ได้สิ สวยโบ้กัดเอ็นร้อยหวายของมัน ไอ้นี่บอกทำอะไร โอ้โหช็อตนี้คนรักหมาสะเทือนใจตาเตือนไตกันเลยทีเดียว เฮ้ย พุ่งใส่หมาแต่หมาวิ่งรอดวางขา หนีล่นเอาละจังหวะนี้แหละไรเฟิลออกโลง
ต้องงี้สิไอ้หนู
เปลี่ยนเป็นปืนพกยิงเข้าไปไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยมันจะพลาดทุกดอกเลยเหรอวะ เออสักดอกก็ยังดีวะเอ้าหลบดิ ฮ่าฉันเรียนรู้แล้วไม่พลาดแล้วมันต้องกดโอ ได้แดกทีเดียวแล้วมึง เฮ้ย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 อย่าอย่า โอเค แอบเสียวแอบเสียวเพราะมันตีหนักอยู่ครับ จัดไปอีกหนึ่งดอก
โทษทีนะ
กูให้อีกเลยแถมหนึ่งแถมหนึ่ง เอาลงมา สักทีหนึ่งดิขึ้นเลยเรา ขึ้นหลังฟัน เจือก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  เสียงอะไรวะเจือกเจือกโอ้ตายแล้ว กูจะอึดวะไม่ตายที ปืนพกปืนพระเอกนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยอีกทีเดียวทีเดียว ทีเดียวเอ้ยทีเดียวจริงด้วยนะ <laughs> เอ้ยตายอ้า มาพ่นกลิ่นปากใส่เราอยู่ได้
ให้ตาย เกือบเละเป็นแพนเค้กแล้วไหมล่ะ
มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ
เอาล่ะ
ต้องไม่ลืมขอบคุณน้องหมาครับ
ต้องรีบกลับไปที่โบสถ์
เพื่อนร่วมรบของเรา เราช่วยนาย นายก็ช่วยเรา โอเค หายกันนะ
ขอบใจมากไอ้หนู
ดูแลรักษาตัวรอดเป็นยอดยี เอ้ย ยอด ยอดยีอะไร ยอดดี โอ้ยตาย รีบพูด กลับมาที่โบสถ์ครับ แล้วก็เจอกับหมา Awakening อีกหนึ่งตัว เราก็จะจัดไรเฟิลให้เขาไปสักสองสามดอก ใส่ key item เพื่อเปิดประตู กลไกคือแบบเท่มาก เปิด โอ้โอ้ตกใจอะไรแล้วไม่มี damage
แอชลีย์เกรแฮม ผมมาช่วยคุณแล้ว
เออ อุตส่าห์เรียกยังไม่ขานซะด้วยนะ สงสัยจะหลับ สับคันโยก เพื่อเปิด puzzle ขึ้นมา แล้วก็มาเอานี่ครับ เตะตุ่ม และนี่แหละ key item ใส่ลงไป แล้วก็แก้ puzzle ครับ ไม่ยากครับอันนี้ แล้วมันหมุนยังไงวะ อ๋อโอเค จากนั้นเราก็เดินขึ้นมาชั้นสองครับ เพื่อที่จะมาตามหาหนูแอช คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือภาระเพิ่มอีกแล้ว
แอชลีย์ แอชลีย์เกรแฮมคุณอยู่ที่นี่ไหม
ปล่อยฉันไปนะ
ฟังนะ ใจเย็นหน่อยสิ ผมชื่อลีออน ผมมาตามคำสั่งท่านประธานาธิบดี ไปได้สวย นี่คือน้ำมันอันตรายนะ คุณต้องฟังผมให้ดี
นั่นอะไรนะ ตรงนั้น
จงตามล่าพวกมัน พวกลูกแกมันหนีไปแล้ว จงสงเคราะห์พวกมัน ให้พ้นจากบาป
โอเค แล้วก็จบ part เป็นที่เรียบร้อยครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็กดติดตามนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ